โกหก เธอก็โกหก
อย่านะคะ นี่พุงหนูจริงๆค่ะ ไม่ใช่ลูกโป่ง
สรุปพวกเธอ3 คน ไม่มีใครท้องกับลูกชายฉันสักคน พวกเธอเห็นฉันติดประกาศว่าฉันจะยกมรดกให้กับผู้หญิงที่แต่งงานกับลูกชายของฉัน ก็เลยพากันโกหกว่าท้อง เพื่อที่จะจับลูกชายของฉัน
เออ แต่หนูไม่ได้โกหกนะคะ หนูไม่ได้บอกคุณหญิงว่าหนูท้อง แต่คุณหญิงทึกทักไปเอง
หุบปาก ไม่ได้ถามไม่ต้องพูด แผนตื้นๆแบบนี้เหรอ ที่พวกเธอคิดจะใช้มาหลอกฉัน และคิดจะใช้แผนเนี้ย เพื่อจะมาจับลูกชายของฉัน มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ ฉันจะบอกให้นะ ลูกชายของฉันน่ะ ยังไม่เคยออกมาเจอผู้หญิงคนไหนเลยแล้วจะทำพวกเธอท้องได้ยังไง
อ้าว
อ้าว แล้วทำไมคุณหญิงไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะ
นั่นสิคะ คุณหญิงรู้ว่าพวกเราโกหก แต่ทำไมยังให้เราสมัครเข้ามาคะ
ฉันไม่สนหรอกว่าคนที่จะแต่งงานกับลูกชายของฉันจะเป็นใครมาจากไหนฉันสนแต่ว่าใครจะอยู่กับลูกชายฉันได้ก็พอแล้ว
โอ้ยสบายมากเลยค่ะ
มันไม่ง่ายอย่างที่พวกเธอคิดหรอก เพราะฉันรู้ว่าการที่พวกเธอมาสมัครเนี่ยก็เพราะอยากได้เงินกันทั้งนั้นแต่ฉันไม่สนหรอก ฉันสนแต่ว่าใครผ่านการคัดเลือกก็ได้เป็นสะใภ้ของฉันแค่นั้นก็พอ
แล้วคุณหญิงจะคัดเลือกยังไงเหรอคะ
เดี๋ยวก็รู้ เอาละ ฉันจะให้พวกเธอหมุนวงล้อ ซึ่งจะมีหมายเลขตั้งแต่1 ถึง 9ใครหมุนได้หมายเลขที่เยอะที่สุด ก็จะได้รับสิทธิ์ เดทกับลูกชายฉันก่อน
อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ล่ะคะ
มันไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดหรอก ฉันไม่ให้พวกเธอหมุนฟรีๆหรอก พวกเธอจะต้องวางเงิน 2,000 บาทต่อการหมุน1 ครั้ง ซึ่งเธอจะหมุนกี่ครั้งก็ได้จนกว่าจะได้หมายเลขที่เยอะที่สุด
โอ้ยสบายมากเลยค่ะ งั้นฉันขอหมุนก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ
คนต่อไปถ้าอยากชนะ ต้องหมุนให้ได้มากกว่า5
นี่ค่ะ
เอาละคนต่อไป เธอ
คือหนูไม่มีเงินหรอกค่ะ
อ้าว
ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็เอาที่โหลไปเนาะ หลบไปฉันไม่ยอมแพ้เธอง่ายๆหรอก ฉันต้องได้ไปเดทเท่านั้นหลบไป นี่ค่ะ ฉันได้เยอะกว่าหล่อนยะ
แล้วเธอล่ะจะหมุนอีกไหม
ไม่หรอกค่ะ ฉันยอมเป็นเดทที่สองก็ได้ อย่างน้อยก็ดีกว่าที่โหล
เอาละ ได้อันดับกันแล้ว ตามฉันมา
ตามไปไหนเหรอคะ
ตามไปหาลูกชายของฉัน เอาละ ฉันจะแนะนำเธอทั้งสามให้รู้จักกับเบลูกชายของฉัน สักพาเบออกมาได้แล้ว นี่คือตาเบลูกชายของฉัน
นี่ลูกคุณเป็นง่อยเหรอแบบนี้มันหลอกกันนี่หว่า
ฉันหลอกอะไรเธอ ฉันบอกว่าฉันจะยกสมบัติให้ฉันก็ยกให้ ถ้าเธออยู่กับลูกชายฉันได้
โอ้ยฉันอยู่ไม่ได้หรอกไม่เอาอะ
เอ้า ไม่อยากได้เงินแล้วเหรอ
เงินน่ะฉันก็อยากได้แต่ถ้าให้ฉันอยู่คนเป็นง่อยตลอดชีวิตอะฉันขอบายค่ะ
เอาละเหลือสองคนถ้าจะเปลี่ยนใจตอนนี้ก็ยังทันนะ
ฉันขอถามก่อนนะคะ ว่ามรดกเนี่ยมันเท่าไหร่
50 ล้าน
50 ล้าน แลกกับการดูแลคนพิการตลอดชีวิต ฉันไม่เอาด้วยล่ะค่ะ ฉันขอตัว
เอาละเหลือเธอคนเดียวแล้ว
ฉันไม่มีปัญหาค่ะ ฉันเดทกับลูกชายของคุณแม่ได้อยู่แล้ว
แล้วเธอไม่รังเกียจลูกชายฉันเหรอ
ฉันยอมรับนะคะ วันแรกที่ฉันมาสมัครก็เพราะเงิน เงินตั้ง50 ล้าน ชาตินี้ทั้งชาติฉันก็คงหาไม่ได้ค่ะ แต่พอฉันเห็นลูกชายของคุณหญิงแล้ว ฉันยอมรับนะคะว่าฉันไม่คาดคิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้
อ้าวแล้วเอายังไง
ฉันเข้าใจค่ะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกค่ะ ฉันรู้ว่าการโดนคนอื่นดูถูกมันรู้สึกยังไง ฉันก็เลยไม่อยากตัดสินใคร เพราะฉันเองก็เคยโดนคนอื่นตัดสินจากรูปร่าง หน้าตาของฉันมาก่อน
ถ้าอย่างนั้นเธอไปเดทกับลูกชายของฉันได้ แล้วถ้าเธออยู่กับลูกชายฉันได้ ฉันจะมอบเงินให้เธอ50 ล้าน
ค่ะ
นะ
คุณ อย่าไปสนใจคนอื่นเลยนะคะ
นี่เป็นการ เดทครั้งแรกของผมเลยนะครับ
หรอคะ ฉันก็เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้คุณก็ ทานอาหารได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
โห อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยนะคะ
ทำ ไม่หรอกครับ
ก็ ครอบครัวฉันจนนะสิคะ เพราะแบบนี้ไงฉันถึงได้ไปสมัครเป็นสะใภ้ของคุณแม่คุณนะคะ
เออ แล้วคุณ ไม่รังเกียจที่ผมเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ไม่หรอกค่ะ คุณก็ไม่ได้ไปดูถูกใครนี่คะ แล้วอีกอย่างอยู่กับคุณก็ดีกว่าอยู่กับคนที่ชอบพูดดูถูกฉันแล้วกัน ฉันเคยโดนคนอื่นตัดสินจากภายนอกมาก่อน เพราะฉะนั้นฉันก็จะไม่ตัดสินคุณจากภายนอกเหมือนกันค่ะ
คุณพูดจริงๆเหรอครับ
จริงสิคะ คุณจะเป็นยังไงไม่สำคัญ ขอแค่คุณเป็นคนดีก็พอแล้วค่ะ ลองชิมอันนี้ดูนะคะ ขยับมาได้ไหมคะ อาหารวันนี้อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปเอารถมารับ
คุณ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ คุณ เป็นอะไรหรือเปล่า
นี่คุณ
คือ
คุณปกติดีทุกอย่าง คุณโกหกฉันเหรอคะ
คือ ที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อหาใครสักคนที่ดีๆมาคบอะครับ คนที่ไม่มองผมที่ภายนอก ผมก็เลยต้องแกล้งพิการนะครับ
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอะคะ คนอย่างคุณหาผู้หญิงสวยๆดีๆได้ง่ายๆ คุณมีพร้อมทุกอย่างทางทรัพย์สินเงินทอง ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย
ถ้าผมอยากได้ผู้หญิงที่สวยแค่เปลือกนอกมา ผมคงไม่ต้องลงทุนทำถึงขนาดนี้หรอกนะครับ ที่ผมต้องการเนี่ยคือคนที่สวยมาจากข้างในอ่ะ เหมือนคุณน่ะ คุณไม่อยากให้ใครมาตัดสินคุณที่ภายนอกผมก็ไม่อยากให้ใครมาคบกับผมที่ภายนอกเหมือนกัน อย่าโกรธผมเลยนะครับ
ฉัน ไม่ได้โกรธคุณเลยค่ะ คุณ ดู perfect ขนาดนี้ ต่างกับฉันราวฟ้ากับเหว
ใครบอกว่าคุณไม่ perfect ล่ะครับ คุณน่ะเป็นคนดี จริงใจไม่เสแสร้ง การที่ คุณเป็นคนแบบเนี้ย มันทำให้คุณน่ะ ดูดีมากกว่าผู้หญิงคนอื่นต้องร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ งั้นผมว่าเราลองมาคบกันดูไหมครับ โอ๊ย <laughs> แล้วตกลงคุณจะคบกับผมไหมครับ
บ้า ก็ได้ค่ะ